กับ เอ เอส สามห้าศูนย์ นะครับผม ลำนี้เป็นไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ นี่นะครับ นี่ไซส์ สี่ห้าศูนย์ สามเบสนะครับผม ที่ลูกค้าขอมานะฮะ จะบินให้ชมนะครับผม มาอยู่นี่ลูก มาอยู่นี่ เอาละ ทีนี้ก็ ตัวนี้นะครับผมเป็นรีโมท ที หก เจ นะครับ ตัวนี้ตัดคันเร่งนะครับผม ตัดคันเร่งนะ ก็ระบบ soft start นะครับผม อ่า ระบบ อ่า โกฟสตาร์ทนะฮะ ระบบโกฟ สองขีดครึ่งเหมือนเดิมนะครับ สองขีดครึ่ง รอให้เสียงมันสุดนะครับ แล้วค่อยเร่งเพิ่ม สุดเสียงแล้ว แล้วเราค่อยเร่งเพิ่มนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ไจโรเคบาเหลืองนะครับผมนะฮะ ก็ถือว่า control ได้ นิ่มนวลง่ายนะฮะ กับ เอ เอส สามเบสลำนี้นะครับผม ไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะฮะ บินได้แม่นยำนะฮะ กำลังก็ถือว่าดีนะครับผม แรงดีนะฮะ กับมอเตอร์ลูกนี้นะครับ ครับ บินอยู่ในแกนนะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ มือเบาๆนะครับผมกับบินฮอสเกลนะฮะ ค่อยๆเลี้ยงระดับ ค่อยๆเลี้ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเครื่องลงแล้วนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับผมจะเข้าไปจับเฮลิคอปเตอร์ก็ตัดคันเร่งก่อนนะครับผม นะฮะตัวนี้เป็นคันเร่งนะฮะ มือก็เปื้อนสีตามใบพัดเลยนะครับผมพ่นให้คุณพี่ลูกค้านะฮะ กับงานประกอบซ่อมเซตนะครับผมลำนี้นะฮะ มีทำสีลำแล้วก็เปลี่ยนชุด rotor head เป็นสามเบสนะครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ใช้บริการนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินโดรนนะครับผม นะรับทำ ทุกรูปแบบนะครับผมราคาเบาๆนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมบินดีเล่นได้เล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม หรือติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับผมใส่เบอร์ใส่เบอร์โทรผมเข้าไปนะครับทางไลน์นะฮะ ทาง Facebook ก็สมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ